เจ้าหน้าที่จังหวัดตากเข้าไปตรวจสอบตลิ่งแม่น้ำเมยทรุดตัวยาว 200 เมตร เพื่อดำเนินการซ่อมแซมให้กับชาวบ้านครับ
ทหารโดยผมเนี่ยถ้า
ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
รายงานว่า ถ้ารายงานเช้าเนี้ย ทางนี้
สาขาแม่สอด และองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสายลวด เข้าไปตรวจสอบแนวเขื่อนป้องกันตลิ่งทรุดตัวบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 หมู่ 7 บ้านวังตะเคียนใต้ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากหลังจากระดับน้ำแม่น้ำเมยสูงแล้วก็กัดเซาะระยะทาง 200 เมตร จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่ามีความเสียหายนะครับแต่ว่ายังอยู่ในระยะเวลาประกันหลังจากก่อสร้างไปแล้วนอกจากนี้ในแนวเขตป้องกันตลิ่งยังเป็นเขตรับผิดชอบของกรมโยธาธิการและผังเมืองโดยการดำเนินการในห้วงต่อไปกรมโยธาธิการและผังเมืองจะแจ้งให้วิศวกรและก็ผู้รับเหมาก่อสร้างดำเนินการซ่อมแซมต่อไป อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายเป็นห่วงว่าหากมีฝนตกลงมาอีกก็จะทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาในการแก้ไขปัญหาป้องกันตลิ่งพังเนื่องจากว่าแม่น้ำเมยสูงขึ้นและจะส่งผลไปยังจุดอื่นๆด้วยครับ